สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นขลู่นะครับ เมื่อวันก่อนนี้ ผมมาถ่ายต้นดอกสโหน่แล้วนะครับ อยู่ฝั่งนู้น นู่นครับ เลี้ยงสวยอยู่ครับ ส่วนวันนี้ผมจะพามาดูต้นขลู่กันนะครับ ว่ามีมันว่ามันมีลักษณะอย่างไรนะครับ ที่เห็นข้างหน้านี้ เป็นต้นขลู่ขึ้นเยอะเลยนะครับ เป็นกอเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะครับ ว่ามันมีลักษณะอย่างไร นี่เต็มไปหมดนะครับ ต้นใหญ่ๆแล้ว นี่ครับ ต้นขลู่ ใบมันจะหยักๆนะครับ กลิ่นฉุนๆ มันมีดอกด้วยนะครับ ดอกของมัน ขึ้นเยอะเลย ดูครับ ยอดมันกินได้นะครับ เป็นสมุนไพรด้วย แก้เบาหวาน ความดัน และอื่นๆอีก อีกเยอะนะครับ ขับปัสสาวะด้วย ดูครับ เต็มเลย ครับ ใบมันหยักๆ ดูดูดูลำต้นของมัน นะครับ ใบมันนี่ มันจะกรอบๆนะครับ ครับ ดังเลยครับ กินมันกินมันฉุนๆ ขึ้นเยอะมากเลยครับ โอ้ บรรยากาศก็ สบายมากครับ ริมคลอง อยู่ริมถนนด้วย สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ขลู่ เยอะเลย